เพื่อนๆก็แค่กดลิงก์ไปลงทะเบียนแค่นี้รับรางวัลที่ 1 ยาง 4 เส้นฟรีๆ คุ้มๆไปเลย
Just you, lost in the moment.
โยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับผมโจครับและนี่คือ
อาซิมแนนค่ะ
Channel Life Car BK ตามติดชีวิต4ล้อครับผมเกือบต่อยได้เดี๋ยวเปล่า
เกือบไปแล้ว อากาศดีๆแบบนี้เธอก็จะพาเขาไปคาเฟ่ใช่ไหม
ไม่ใช่จ้ามั่วมากๆเรามีนัดอะไรลืมแล้วหรอ ลืมมาเด
นัดอะไรอ่ะ
ก็ครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมพาซิมแนนไปขับเครื่องบินโมว่าเบาๆกระจก
เออใช่ไม่เห็นน่ากลัวอะไรเลย
กลัวค่ะกลัวเหรออ่ะปิ๊บนึง ได้ฉะนั้นวันนี้ครับเพื่อนๆผมจะพาอาซิมแนนและเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปลองอะไรที่มันแรงกว่านั้น10 เท่า
คืออะไรอ่ะ
ก็คือ Nissan GTR 1,600 ม้าเร็วที่สุดแรงที่สุดโหดที่สุดในสยามประเทศครับผมที่พี่ heng garage กลัวด
ไม่กลัวมาเหอะ
ี ได้ถ้าพร้อมแล้ว
ไปกันเลยค่ะ
เอาละเพื่อนๆซิมแนนปากเก่งแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะวางแผนแกล้งซิมแนนกันเวลาขับไปเนี่ยผมจะขับให้มันแรงๆเบรกแรงๆเลี้ยวแรงๆให้แบบหัวทิ่มไปเลยข้อหาปากเก่งดีนะเดี๋ยวไปดูครับ
เธอขับอะไรเนี่ยผมเขาเสียทรงหมด
รู้สึกไหมล่ะว่ารถมันแรงขึ้น
เธอแอบไปทำอะไรมาเนี่ยแอบไปจูนมาเหรอ
บ้าเหรอเธอการที่ทำให้รถมันดีขึ้นเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องไปจูนเสมอเขาเนี่ยแค่เปลี่ยนยางเฉยๆ
ฮะแค่เปลี่ยนยางแค่เนี้ยเหรอมันจะดีขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้าเธอเนี่ยไม่รู้อะไรเจ้ากบน้อย 992S คันนี้นะถึงแม้หน้าตาเขาจะน่ารักแต่เจ้านี่สามารถทำ top speed ที่300 กิโลเมตรได้แบบสบายๆแล้วสิ่งเดียวเนี่ยที่จะช่วยเหลือเราในการที่เราอยู่ในสมรรถนะของรถขนาดนั้นเนี่ยคือยางเท่านั้นเพราะยางเป็นสิ่งเดียวที่เชื่อมเราระหว่างรถกับถนน
อ๋อคือเธอจะบอกว่าเธอไปแอบเปลี่ยนยางมาว่างั้น
แน่นอนสิจ้าแต่วันนี้เนี่ยเราจะพาไปชมรถแรงๆโหดๆระดับประเทศทั้งทีเราก็ต้องทำตัวให้สมกับรถที่เราจะไปดูกันหน่อยถึงเพื่อนๆจะเห็นว่าผมมากับเจ้ากบน้อยไคร่าเหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มเติมคือใส่ยางระดับโลกของมิชลินวู้ฮู้พูดถึงมิชลินนะเพื่อนๆผมบอกเลยว่าคลิปนี้นะมิชลินเขาใจป้ามากๆเพราะเขาจะแจกยางให้กับชาว FC รายการเรา4เส้น1รางวัลฟรีๆไปเล ย
เขาขอด้วย
ไม่ได้อยากเพราะว่าเขาจะแจกให้กับ FC รายการเราเท่านั้นกติกาเนี่ยง่ายมากๆครับผมกติกาง่ายมากคือผมจะแปะลิงก์ไว้ใน top comment นะครับเพื่อนๆก็แค่กดลิงก์ไปลงทะเบียนแค่นี้รับรางวัลที่1ยาง4เส้นฟรีๆคุ้มๆไปเลยและอีก200รางวัลแจกให้กับ200คนแรกที่ลงทะเบียนรับไปเลยส่วนลด 1,500 บาทในการซื้อยางมิชลิน4เส้นตามรุ่นที่กำหนดรีบหน่อยนะเพื่อนๆหมดเขต25ตุลาคมและใครคือผู้โชคดีเขาจะส่ง SMS ไปรอลุ้นได้เลยกลับมาที่เจ้ารถคันนี้กันต่อนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้เนี่ยเพื่อนอาจจะแอบรู้แล้วว่ายางที่ผมเลือกใช้เนี่ยคือยางมิชลินรุ่น Pilot Sport Cup 2 ถามว่ามันดีมันโหดขนาดไหนเนี่ยบอกเธอเลยว่ายางรุ่นนี้นะเป็นรุ่นเดียวกับที่รถที่เร็วที่สุดในโลกก็ใช้รถอะไรเร็วที่สุดในโลก
Honda Wave ค่ะ
ถูกต้องบ้าเธอมั่วแล้วเอาดีๆรถยนต์
ไม่ใช่ Honda Wave แต่ว่าเป็นรถบูกติเพราะว่าเขาดูเล่าเรื่องสี่ล้อมาแล้ว
เอ้ยถูกนะเนี่ยเธอถือว่าใช้ได้เพราะอย่างที่บอกเลยเพื่อนยางที่ผมใส่เนี่ยมันคือรุ่นเดียวกับที่ใส่ใน hypercar อย่างบุกติชิรอนตอนที่เขาวิ่งทำความเร็วทุบสถิติโลกไว้ที่490 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นแท่นรถที่เร็วที่สุดในโลกไปที่เรียบร้อยแล้วเธอคิดดูดิความเร็วขนาดนั้นน่ะยางมันไม่ละลายไปกับพื้นได้อะ490 นะนี่มันเร็วกว่าเวลาเรานั่งเครื่องบิน Boeing 747 Take off เกือบ2เท่าคืนนี้เนี่ยผมต้องบอกเพื่อนๆด้วยความจริงเลยนะว่าใครที่กำลังอยากได้ยางที่มัน performance สูงๆมาใช้กับรถของเราต้องตระกูล Pilot Sport เท่านั้นครบจบแน่นอนเพราะเทคโนโลยีของเขาอะมาจากสนามแข่งแล้วมาลงสู่ถนนจริงอะเราไม่ต้องกลัวเลยเขาทดสอบมาให้แล้วทั้งถนนแห้งถนนเปียกหรือใน track ก็ทำเวลาได้ดีมากๆสำหรับใครที่ยังลังเลนะรถระดับ hypercar 100กว่าล้านอย่างบูกติยังใช้ส่วนรถใครล่างผมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยใช้ได้เลยไม่ต้องกังวลน่ะ
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะจริงๆแล้วเนี่ยเธอจะไม่รู้ว่ามิชลินเขาได้ไปเป็นผู้ร่วมผลิตและออกแบบยางให้กับบริษัทรถซุปเปอร์คาร์ดังๆมาแล้วอย่าง Ferrari Porsche และอย่าง Benz AMG ที่เราเพิ่งไปรีวิวมิชลินก็ไปช่วยออกแบบย้ำกันอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆว่าขับสนุกทุกโค้งและมั่นใจในเต็มที่ทุกสมรรถนะ แถมขับแล้วยังหล่อขึ้นอีกด้วยนะครับ ไปเราจะเลทพี่เฮง <laughs> ไปดีกว่าไปกัน เย้เอาละเพื่อนๆและตอนนี้เนี่ยผมก็พาซิมแนนแก่ๆของเรามาถึงแล้วที่พี่ heng garage โอ้โหนี่มันเหมือนแบบหลุดมาอีกโลกนึงอะ
ใช่ เนี่ยเหมือนอยู่ในสวนสนุกเลยอ่ะทุกคนดูดิ
เขาเรียกว่าเป็นสวนสนุกของผู้ชายผู้ชายเนี่ยมาที่ต้องกรี๊ดแตกแน่นอนน่ะเราไปหาเจ้าของอู่กันดีกว่าครับพี่เฮงครับไป เอาละเราก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วเราคงจะเดินทัวร์ไม่ได้ถ้าไม่มีเจ้าของอู่ที่นี่ครับพี่เฮงครับมาหน่อยครับพี่สวัสดีครับโอ้พี่เฮงสวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีไหมพี่
สบายดีโหไม่ได้เจอตั้งแต่ขับเครื่องบินใช่
ไปบิน วันนั้นเราพาซิมแนนไปแบบ มาใช่ไหมพี่แล้วซิมแนนเขาบอกว่ามันเบาไป พี่เฮงก็เลยเชิญชวนมาลองของที่แรงกว่านั้น10 เท่า
เดี๋ยวต้องลองดู
ต้องลองแล้วพี่
ใช่ใช่
แต่ตอนเนี้ยตรงนี้คือโซนแบบรถอะไรดีพี่
โซนแบบสักยุโรปมั้ง
เพราะผมเห็นเมื่อกี้เป็นญี่ปุ่นหมดเลย
ญี่ปุ่นก็โซนนี้ก็จะนิดๆหน่อยๆพอ
อันนี้เป็นกาลาโด
กาโด LP 570
ซูเปอร์เล็ก
ซุปเปอร์เล็กครับ
พี่ทำมากี่ม้าคันนี้
ตอนนี้ก็ 1,067 แรงม้า
1,067 แรงม้าอันนี้เราก็พูดได้ว่าแรงที่สุดในประเทศแล้วไคล่าคันนี้ผมแอบเห็นว่าพี่ใส่ยาง Michelin Pilot Sport Cup 2 เหมือนผมเลยถามตรงๆเลยพี่พูดได้เลยมันดีจริงไหม
คันนี้ไปลง track บ่อยที่พีระก็ถือว่าหนึบเลยเวลาก็ดีใช่
สุดยอดเลยครับไหนๆวันนี้เนี่ยเราอุตส่าห์มาบุกถึงอู่แล้วพี่พาทัวร์หน่อยดีกว่าห้องนี้มีอะไรพี่
ชอบ ความลับในห้องส่วนใหญ่เป็นเก็บอะไหล่อะความแรง
โอ้ยโอเคโอเคไปเลยพี่ไปเลยครับ
ผ่านออนเซ็นก่อนนะ
ครับ <laughs> อยู่ได้ใช่ไหมเซ่ ฮึบโอ้โหมาถึงแล้วครับพี่เฮงก็แอบเปิดอู่ซ่อมรถอยู่
มาถึงแล้ว ไม่หรอกอันนี้มันเก็บของก่อนเดี๋ยวพอพร้อมทำอะไรก็ย้ายไปอู่
อ๋ออันนี้เป็นแบบเฮ้ย
อันนี้เอาอันนี้มา
เฮ้ยตกใจ เฮ้ยพี่ผมว่าอันนี้ไม่ธรรมดาแล้วแหละ
ไม่ธรรมดาอันนี้ก็จะเป็นเครื่องตัวใหม่ที่จะลงก็เป็น
นี่
4.3
4.3 เพิ่มมา 200 ซีซี
แล้วก็เป็น billet block
ในประเทศไทยมียังพี่
ยังไม่มี
สำหรับเครื่องบล็อกนี้จะทำกี่ม้าพี่
โอ้บล็อกนี้เมืองนอกทำถึง 3,000 แล้วมั้ง
3,000 เลยเหรอพี่
ใช่ 3,000 แล้วมันขึ้นอยู่เทอร์โบไงใช่
แต่สำหรับโปรเจกต์พี่
2,000 พอ
2,000
นี่เทอร์โบมาแล้วเนี่ยเอา
นี่นะฮะ
Alpha X
อันนี้หยิบขึ้นมาดูได้ไหมพี่โอ้
หยิบโอ้หนัก อย่างเล็กอ่ะเนี่ยดู ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
สองลูกนะนี่ลูกเดียว
เพื่อนดูเทอร์โบเขาสิครับผม อ่ะพี่มีอะไรบ้างไล่เลยดีกว่ามา
ก็มีท่ออะไรมานี่ท่อเป็นไทเทเนียมของ
ท่อมาละ
Alpha AMS เลยเพราะตอนนี้เราใส่โตเม่อยู่
เสร็จนี้ค่าเสียหายทั้งหมด
ไม่เล่าดีกว่า
<laughs> มันหนักหน่วงเกินไปคือพี่ไม่ได้กลัวอะไรกลัวคนที่บ้านดูแล้วแบบไหนบอกว่าไม่กี่หมื่นอะไรเนี่ยพี่
ไม่กี่หมื่นเลย
1,600 ม้าเป็น 2,000 ม้าเนี่ยก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นด้วยกันเร็วๆนี้นะครับ
ใช่ รออีกแป๊บนึงฮะ
เดี๋ยวผมส่งตัวแทนไปจูนนะนี่ tuner
จูนเนอร์
จูนกับเนอร์ฮะ
จูนกันเนอร์ตอนนี้เนี่ยเราเห็นอนาคต GTR 35 พี่แล้วมัน 2,000 ม้าที่เราไปย้อนอดีตของพี่หน่อยดีกว่า
เอา ถอยหลังนะ
ถอยหลังกันหน่อยเอาเลยเพื่อนๆระหว่างที่เฮงไปเตรียมเซ็ตไฟเปิดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาเรื่องนี่หว่า
เปล่าจะไปแล้ว
อ๋อจะไปแล้วกินไอติมก่อนกินไอติม แล้วก็แอบขึ้นไปดูข้างบนนะได้ข่าวของเล่นเยอะมากอ่ะน้องนำเลยค่ะไป โอ้โมเดล GTR ทุกรุ่นทุกสียัน hypercar เยอะมาก ข้างหลังกล้องก็มีนะ ดูดิเธอดูดิมีเครื่องด้วยอะเครื่อง1:6 บอกเลยนะใครที่แบบเป็นแฟนพวกรถโมเดลอะไรอย่างงี้ขึ้นมานี่กรี๊ด
กรี๊ดแตกเลยพูดเลย
ไหนเธอชอบอะไร
มันเยอะมาก
มีรถ Batmobile
อันเนี้ยชอบอันนี้
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ GTR
มันสวยดี
นี่นะเพื่อนๆคือมุมของ Enzo Ferrari ว้าวเท่มากๆอะอยากให้มาเห็นของจริงว่าผมหมุนตัวเนี่ย คือโมเดลทั้งห้องอะของเยอะมากจริงๆอะนี่นะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่าอะไหล่ที่แบบพี่เฮงเขาแบบไปหยิบมาตามร้านที่เดินมา <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นนะครับล้อเล่นเป็นอะไหล่ที่สั่งไว้
เอาละค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะแนนก็จะพาไปดูห้องที่แนนชอบที่สุดที่พี่ heng garage นะคะก็คือห้องนี้ทาดา ไปกันค่ะอุ้ยเปิดไม่ได้ เนี่ยเข้ามาแล้วจะได้ยินเสียงเพลงเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งอ่ะเพื่อนๆรู้สึกชอบเหมือนตอนเด็กๆอันนี้เป็นตู้เกมยุค 90 นะเพื่อนๆที่บริษัทเนี่ยเขาเลิกทำไปแล้วแต่ว่าพี่เฮงอ่ะยังเก็บไว้อยู่เมื่อกี้แนนไปลองเล่นมาแล้วสนุกมากเป็นเกมแข่งรถหมดเลยนะเพื่อนๆแนนอ่ะชอบเกมแข่งรถมากๆเวลาแข่งกับใครตอนเด็กๆก็คือชนะหมดมาแข่งกับโจ้ก็ชนะ
หนูน้อยสายซิ่งนะครับ
<laughs> นี่เจ๋งไปกว่านั้นมีเครื่องดีดด้วยเคยเล่นเป่าเพื่อนๆตอนเด็กๆอ่ะแต่
ไหนโชว์สิครับเล่นเป็นไหม
อันเนี้ยเขายังไม่เสียบปลั๊กให้ทุกคนเล่นไม่ได้
ถ้าเลือกหนึ่งคันในนี้เลือกคันไหนครับ
คันนี้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันน่ารักสุดดูสีดินี่คันนี้เลยที่แนนเลือกนะคะเพราะว่าน่ารักมากดูสีสันสดใสเห็นแล้วรู้สึกกระชุ่มกระชวยสุดๆแต่ง Liberty Walk ทั้งคันนะคะเพื่อนๆนี่ไม่เชื่อดูที่พวงมาลัยได้นี่เป็น Liberty Walk แล้วก็มีโครงเหล็กไว้ตากผ้าด้วยนะเพื่อนๆล้อเล่น
ตลกตลก
<laughs> ทุกคนสุดปังไปกว่านั้นนี่พวงมาลัยเป็นดาบซามูไรเวลาทะเลาะกับคันไหนฟึบ ล้อเล่น
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพระเอกของงานเรา GTR 1,600 ม้าพี่เองเว้ยแนะนำหน่อยคันนี้เนี่ยโอ้มันดูโหดผิดปกติมากทำอะไรมาบ้างพี่
ไม่มีอะไร basic ก็ภายนอกก่อนชุดแต่งทั้งหมดนะก็เป็นของ Top Secret นี่เป็นเวอร์ชัน3
เลยพี่อ่ะ ครับ Top Secret เวอร์ชัน3คือคันนี้ของพี่เนี่ยใส่เวอร์ชัน1มาด้วย
ใส่เวอร์ชัน1ก่อน
แล้วพอ2ออกก็ 2แล้วตอนนี้3แล้ว
เปลี่ยนออก ก็ต้อง up to date นะ
จะพูดอย่างนี้ก็ได้ว่าพี่ก็เป็นแบบ FC Top Secret
สโมกี้ สโมกี้นากาตะเพิ่งออกแก้มมาแล้วก็เปลี่ยนแค่แก้มเพิ่งออก มาตอนมกรานี่เองโตเกียวออโตซาลอน
Up to date แล้วก็นี่ไฟพี่อันนี้เจ๋งมากไฟ
ไฟนี้อันนี้เราก็ซื้อจากญี่ปุ่นมาแล้วก็ให้เขา
ให้เขาทำเป็น GTR ตรงนี้แต่พี่ทำข้างเดียวด้วยนะ
ทำใช่ ข้างเดียวก่อน
สองข้างเดี๋ยวมันเยอะไปพี่
ใช่
แม็กอะไรพี่วันนี้
แม็กนี่เป็นของ Top Secret เลย
Top Secret ไปดีไซน์แต่ให้ OZ ผลิตขอบ
OZ ทำ
20
เบรกนี่เป็น Endless เป็นคาร์บอนเซรามิก
Endless อยู่แน่นอน
อยู่แน่นอนที่ใช้มาก่อนก็เป็นยี่ห้อ Endless แต่เป็นเหล็กเหยียบไปนานมันก็จะตื้อแล้วใช่
แต่ถ้าคาร์บอนนี่ยิ่งร้อนยิ่ง
มันก็ยิ่งย้อนยิ่งหนึบเลย
หนึบนะเพื่อนๆข้างหลังนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์
ใช่ ใช่เป็นของอเมริการุ่น Aero Motion
เอาง่ายผมไม่เคยเห็น wing ที่บิดขยับได้ตามองศาแรงเลี้ยวแรง G ของรถเนี่ย
อืม
คือเคยเห็นแต่ในวิดีโอเพราะมันจะอยู่ในแบบ hypercar 100 ล้านอ่ะพี่แล้วการใช้งานจริงมันรู้สึก
ใช่
work จริงไหม
work เลยฮะเพราะหนึ่งเวลาเราเบรกเนี่ยก็จะกระดกเหมือน Veyron พวกนี้พอเราเร่งไปปุ๊บมันก็จะกดลงแต่จริงมันมีรุ่นไม่
ก็ได้พี่
split ก็มีรุ่นแค่กระดกขึ้นกระดกลง
แต่นั้นพี่เองคิดว่ามันดูธรรมดาเกินไป
ใช่ใช่
เดี๋ยวรุ่นต่อไปพี่มันจะหมุนได้ <laughs> บินขึ้น
เดี๋ยวต้องลองดูว่าจะทำไหม
ท่อพี่
เพราะตอนนี้ก็เป็นของ Tomei Japan
เสียงเนี่ยโหดจริงๆนะเพื่อนๆไม่เชื่อฟัง
ใช่
ข้างในหน่อยพี่พาชมข้างในหน่อย
ข้างในก่อน
ครับ
นี่เพิ่งเปลี่ยนเลยไอ้แผงนมเนี้ย
คือเปลี่ยนลายใช่ไหมพี่
เปลี่ยนเพราะตอนนี้ไอ้ตัวนี้มันเป็นของตัว2020
พี่เองก็ต้อง up to date หน่อย
มันสวยนะเพราะของเดิมมันจะเรียบๆไง
<laughs> แล้วก็เบาะ
เบาะนี่ก็เป็นตัวล่าสุดเลย
ล่าสุดเหมือนกัน
เป็น Nismo ในตัว2020ฟุกได้มานะเพราะจริงๆมันไม่มีขายมันต้องเหมือนว่ารถที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาทำเป็นตัวแข่งเขาก็ต้องถอดเบาะออกเพราะเบาะตัวนี้ไม่รับรอง
ใช่ ขายแต่เบาะ
FAA ไง
แต่จริงๆแล้วคือพี่เองไปซื้ออีกคันหนึ่งแล้วก็เอาแต่เบาะ
เอาไม่ใช้ไม่ใช่
รถจอดทิ้งไว้
หาตั้งนานแล้วหาตั้งนานแล้ว
คืออย่างเงี้ยรถคันอื่นมันไม่มีในประเทศไทยแผงหน้าจอตรงกลางนี่ทุกอย่างใหม่หมด
ใหม่หมด
เขียนโค้ดเอง
ใช่ตอนนี้เราก็มาทำให้มันฟิตข้างในอ่ะ tuner ก็เขียนโปรแกรมให้เหมือนตัว Nismo ก็จะไม่เหมือนใคร
ใช่อันนี้ต้องพูดจริงๆเพราะว่าถังเนี้ย
อ๋อทาง NOS
NOS
จริงๆก็คือไม่ได้ทำให้เครื่องแรงเลยหรอกเราไป drag เงี้ยเราก็จะไปฉีดอินเตอร์เพื่อให้เย็นไงไม่ต้องใช้
ครับ
NOS หรอกระดับนี้ <laughs> ไม่ต้องพึ่ง
คือ 1,600 ม้าแล้วจะ
<laughs> ไม่ต้องยิงแล้ว
ใช่พี่ฟืบ ได้รับออร่าของความร้อนนี่คืออัลฟา
Alpha 16มันเป็นชุด kit ของบริษัท MS อ่ะมันจะมีตั้งแต่ Alpha 10 Alpha 12 ก็16 Alpha X แล้วก็22เลย10ก็1,000ม้า16ก็ 1,600 X ก็2,000ถ้า22ก็2,200
16 ก็ ก็คือตอนนี้อยู่ที่ 16,600 แต่ที่เราเห็นกันเมื่อกี้ 2,000 รออยู่แล้ว
ใช่ รออยู่รออยู่
ขาดแค่ tuner แสดงว่าปัจจุบันพี่ยังขับ1,600ปื๊ดแบบโอ้ไม่รู้สึกอะไรแล้วเนี่ยกินข้าวไปด้วยเหยียบไปด้วย
ชินแล้วชินแล้ว
ชิน
ชินแล้ว
ชินแล้วเริ่มจะไม่แรงไงพี่คนที่ยังไม่เคยลองนี่วิญญาณแทบหลุดออกจากร่างนะเดี๋ยวเรากำลังจะไปลองพี่
ใช่ ใช่ต้องขับ
เพราะมันจะแรงขนาดไหนปกตินี่ถังหนึ่งวิ่งได้ถึง100 โล
ถึงได้สบายมากแหมเรา
ถึง
E85 อยู่แล้วไง
สบายสบายแม่พี่มาเรามาดูขนาดนี้ละไปลองกันหน่อยดีกว่าพี่
ใช่ ได้ไปลองเลยเดี๋ยวขับเลยไหมเนอะ
ไปเลยพี่ลุยเลย
ขับเองด้วยนะ
ได้ครับผมเฮ้ยพี่อันนี้เป็นครั้งแรกเลยเปล่า
ครั้งแรก
พี่ไม่เคยให้ใครขับเลยใช่ไหม
ส่วนใหญ่เขาให้ผมขับนั่งไงเขาก็นั่งแต่นี่เห็นขับมาหลายคันแล้วขับมั่งมันจะได้รู้
อ๋อใช่ใช่ อ๋อ
feel ไง
ค่อนข้างผ่านมือมาหลายคัน
700 800 900 ใช่ไหม
ใช่ครับยังไม่ข้ามพันวันนี้นะพิเศษข้ามไปแบบสุดของประเทศนะเพื่อนๆอุ้ยมือสั่นแล้วเนี่ยไม่รู้จะพูดเลยนะถ้ามือพร้อมแล้วไปกันเลย
ใช่
สวัสดีนะครับเพื่อนๆผมก็อยู่กับพี่เฮงใน GTR 1,600 แรงม้าเราจะไปวับวับ สัมผัสความแรงนะเพื่อนๆ โอ้ โคตรเสียวเลย ดึงหนักมากอันนี้ก็ถือว่าผมยังไม่เคยนั่งรถขนาดที่แรงเท่านี้มาก่อน โอ้ ตอนนี้นะครับรถตากล้องเราก็หายไปจากหน้าจอแล้วนะเพื่อนๆเหมือนสวนสนุกครับวันนี้เราไปนั่ง roller coaster กัน อะไรนะพี่ แรงพี่โคตรแรงนี่ถือว่าเป็นรถที่แรงที่สุดตั้งแต่ผมเคยนั่งมายังไม่มีอะไรแรงเท่าวันนี้เลยพี่
โจขับเลยเปล่า
ให้ผมขับเลยพี่ถ้าผมขับเนี่ยพี่ต้องนั่งนะ <laughs> สบายใจกว่าพี่ โอ้เอาล่ะเพื่อนๆวันนี้ได้รับเกียรติจากพี่เฮงมากๆที่พี่เฮงเนี่ยให้ผมขับโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับพี่เฮงพี่เฮงก็จะอยากรู้ว่าความรู้สึกคนนั่งมันขนาดไหน <laughs> โอเค แรงไหมพี่แรงไหม <laughs> ผมว่าคนนั่งกับคนขับมันจะคนละความรู้สึกนะเกียร์สี่นะครับ โอ้โห ไอไฟวิ่งนี่เหมือนแบบวัดการเต้นหัวใจไหมพี่ <laughs> เต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ <laughs> คือตั้งแต่เคยขับ GTR ผ่านๆมายังไม่มีคันไหนแรงแล้วก็ขับได้ดีเท่ากับคันนี้ซึ่งก็ไม่แปลกใจครับเพราะพี่เฮงก็น่าจะหมดไปเกิน30 ล้าน <laughs> กับคันนี้นะฮะมองไปนี่เหมือนแบบมันเปลี่ยนอารมณ์เลยนะพี่มันคือคนละแบบกับที่เราคุ้นชิน GTR รุ่นก่อนๆนะ โอ้เบาๆเบาๆ ขับคันนี้แล้วก็อยากจะคุยกับใครนะพี่ขับแล้วมันเหมือนแบบอยากโฟกัสกับการขับขี่ก็สมชื่อนะพี่อันนี้น่าจะเป็นกอซิลล่าตัวที่แบบเป็นบอสใหญ่สุดเรียกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเอาล่ะเพื่อนๆต่อไปนี้เนี่ยผมดีใจมากๆได้รับเกียรติจากพี่เฮงนะครับให้ผมขับพาซิมแนน <laughs> ตายแน่นอนบอกเลยสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พร้อมไหมสำหรับ GTR 1,600 แรงม้า
พร้อม
สบายอะ
ไม่กลัว
นี่ชอบมากเลยปากดีแบบนี้เนี่ยไปนี่เป็นครั้งแรกที่พี่ heng garage ให้คนอื่นขับรถแก พร้อมมาจับโทรศัพท์ดีๆ เป็นไงครับอธิบายความรู้สึก
สนุกอ่ะไม่เห็นน่ากลัวเลย
สนุก
สนุกดีชอบ คือมันแรงมากๆอ่ะทุกคนแต่ว่าก็สนุกเร้าใจดี
คือต้องบอกเพื่อนๆเลยนะว่านี่คือ GTR ที่แบบสุดของประเทศอ่ะนี่คือความรู้สึกของการขับรถที่แรงที่สุดในประเทศโอ้โหบ้าไปแล้วซิมแนนชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
<laughs> มันคือแบบจอยไรท์อ่ะขับไปแล้วแบบยิ้มตลอดเวลามีความสุขอ่ะ
ตอนที่แนนเด็กๆอ่ะรู้สึกว่าผู้ชายที่ขับ GTR นี่คือเท่โคตรโคตรเลยแล้วพอได้มานั่งรถที่แบบเร็วที่สุดในประเทศแบบเนี้ยแล้วเป็น GTR คือมันแบบโคตรเท่อะเพื่อน
<laughs> แน่นอนครับเขาก็เท่ขึ้น 50%
ๆยกเว้นเธอ
ผมก็นั่งอยู่ <laughs> ท่ามกลาง GTR ทุกรุ่น
เกือบทุกรุ่น
ผมได้ยินมาว่าพี่เนี่ยไม่ได้เริ่มจากรุ่นเก่าพี่เนี่ยเริ่มจาก 35 เลย GTR นี่ถือว่าเป็นซุปเปอร์คาร์คันแรก
ก่อนหน้านั้น Supra พอทำเสร็จปุ๊บขยับมาเป็น R35 แค่นั่งก็โอเคบอกชอบเลย <laughs> บอกไม่ต้องขับแล้วโอเค
<laughs> คือไปนั่งของเพื่อนแบบปื๊ดเฮ้ย
มันดึงคนละแบบไง
Supra มันอาจจะฟรีทิ้งเยอะ
รอบมาก็ 4,000 กว่ามันไม่เหมือนกันไง feel ผมก็โอ้โหคันนี้สุดยอด
มันปูดปาดปูดปาด
ผมบอกว่าผมจะไม่ทำเลยจะไม่เห็นผมแต่งคันนี้หรอก
แล้วพี่เฮงไม่ได้แต่งอยู่ได้กี่เดือนครับ
แค่2 เดือนเอง
2 เดือนไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเขามาก็มีเบรกเป็น Endless ล้ออะไรเงี้ยแล้วก็เบาะเราก็มานั่งศึกษาสักพักหนึ่งอิงแคตตาล็อกญี่ปุ่นแล้วก็เปิดเลยเทอร์โบมีอันไหนมั่ง
เรียกว่าแบบเริ่มดูของช้อปปิ้ง
ใช่ เราชอบญี่ปุ่นก็แค่เปลี่ยนลูก HK เปลี่ยนก้านเปลี่ยน cam ชุด GReddy 700แต่เกียร์ยังไม่ทำจูนตอนนั้นได้ประมาณ700นิดๆอ่ะ
เกียร์ยังรับไหวอยู่
ใช่คือเกียร์ standard เนี่ยรับประมาณ700แล้วก็จะทนแรงร้อนไม่ได้เลยอย่าร้อนร้อนก็พังอย่างเดียว <laughs> ร้อนนี่พังอย่างเดียว
<laughs> คือปึ้งไปเลย
ไอเราก็เลยซื้อเกียร์ญี่ปุ่นแล้วส่งให้ Top Secret เนี่ย modify เลยแล้วก็ shift ลูกนั้นมาใส่ก็อึดขึ้น
อันนี้คือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่2หรือเปล่า
ครั้งสองก็คือเปลี่ยนเกียร์
เปลี่ยนเกียร์เพื่อเรามองอนาคตละ
พอสัก ใช่มอนาคตแล้วก็พัน GReddy ออกชุด1,200มาแต่ตอนนี้เกียร์ไม่ได้แล้ว
เพราะว่ามันรับ800
ใช่นี่มันพันกว่าแล้วนี่ใช่ป่ะให้ tuner มาเลยประกอบให้สั่งเกียร์มือสองอีกลูกหนึ่งจูนก็ได้1,200อันนั้นคือรอบสองแล้ว
อันนี้คือรอบ2
แต่เครื่องเนี่ยก็ทำเป็น 4.1 นะเสร็จแล้วพอ1,200ตื้ออีกแล้ว
<laughs> ขับ 1,200 ม้าเหยียบไปนี่ทำไมมันไม่แรงที่
tuner ใช่ tuner ก็บอกว่าถ้าอยู่อย่างอีกญี่ปุ่นก็อยู่แค่นี้เขาก็เลยบอกต้องไปฝั่งอเมริกาแล้วมันก็ต้องนับหนึ่งใหม่ทุกอย่างหมดเลย
หมดทุกอย่างเลย
ECU เกียร์ก็ต้องอีกชุดหนึ่งก็คือนับหนึ่ง
ชุดแรกชุด2 700 ม้า800 ม้าแล้วก็ 1,200 ม้ายกคืนหมด
เพื่อนก็ซื้อต่ออะไรเงี้ยแล้วแบบเก็บไว้นะ part ทุกอย่างเนี้ยเขาก็จะมาขอซื้ออยู่แล้ว
อ๋อใช่ครับเพราะว่าเท่าที่เดินดูมาของแบบเปิดอู่ได้อะพี่เตรียมซ่อมรถ
ใช่ <laughs>
GTR ได้เลยเนี่ยเอาเฟรมมาเลย
ใช่ คือผมจะสำรองอะไหล่ standard ไว้หมดถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บต้องรอเราไม่อยากรอ
เราต้องพร้อมทันที
ใช่เพราะรถพวก GR นี่มันถ้าจุกจิกมันก็จุกจิกเลยนะแต่ถ้าไม่จุกจิกมันก็อยู่ยาวอย่างเงี้ยผมเนี่ย 2-3 ปีไม่เคยซ่อมเลยไปออกสนามตั้งกี่รอบอะ
แล้วพอตอนนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งที่3ซึ่งเป็นการย้ายฝั่งจากญี่ปุ่นมาอเมริกา
ใช่
ที่ทำอยู่ปัจจุบัน
ใช่1,600 แรงม้าใช่
1,600 ม้าทำมาได้นานอย่างที่
3 ปีแล้วมั้ง
3 ปีแล้ว
ใช่3 ปีแล้วนะ
แล้วถ้า 2,000 ม้าไปแล้วพี่เองคิดว่าจะอยู่ได้อีกกี่วันจะเริ่มเตือน
อ๋อ ก็คงพอแล้วฮะ
พอ
ตื้อแล้วฮะ
มากกว่านี้ขับเครื่องบินอยู่พี่
ใช่ใช่
<laughs> ถือว่าพี่ยังเล่น GTR ได้10 ปียังพี่
5-6 ปีนี่เอง
5-6 ปีแต่ทุกอย่างที่สะสมในห้องนี้มันเหมือนแบบมีคุณค่าทางกาลเวลาเหมือนผ่านมาเป็น10
ใช่
ปีแล้วอะอะไรอย่างที่พี่หามา
ก็บางทีเราก็ซื้อไว้ก่อนต้องรอเวลา
เราก็ดูความเหมาะสม
ใช่ไม่ใช่แบบว่าซื้อตู้มเดียว
ครับ
4-5 คันเงี้ยมันไม่ใช่ไง
<laughs> ครับแล้วเนี่ยเท่าที่เราเห็นทั้งหมดคือ35มาก่อนแล้วคันต่อมา
คันต่อมาก็จะเป็น32มาต่อ33 34พอ32
33
34 35จบแล้วเอ้ยมันต้องลึกไปอีกแล้ว
ตัวเริ่มต้นหน่อย
ตัวเริ่มต้นก็มา31 มา31เสร็จก็มา30
อ่า ครับ
แล้วก็มาตัว 40 โกสุกะแล้วก็ล่าสุดก็
ตัวกล่อง
Ken and Mary เพิ่งออกรายการแรกนะพอเพิ่งมาเนี่ยเพิ่งมาที่ที่แล้วนี่เองเลยป่ะ
จัด นี่ ไปดูไปพี่ไปพี่เองเชิญเลยครับ
ครับผมนี่คันนี้เลยครับผมคันนี้
นี่คือแบบห้องเครื่องที่คลีนแล้วก็สวยที่สุดที่ผมเคยเห็นมา
ผมว่ายังไม่เคยมีใครทำฝาคาร์บอนนะยังไม่ค่อยเห็นนะและโรสโกนี่ไม่รู้ยังมีใครชุบหรือเปล่า
น่าจะยัง ก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะแต่สวยมาก
นะยังไม่เคยนะใช่ คือเหมือนกับว่าเรา40แล้วเราเดิมสุดแล้วทุกอย่างเดิม original พอมาคันนี้ก็
ครับ ก็ขอสุด
แล้วก็ซิ่งได้ด้วยคันนู้นไม่อยากซิ่งไม่มีแอร์
<laughs> ไม่ไหวพี่ไม่ไหววันนั้นผมเห็นใน
ร้อน
Facebook พี่อันนี้นะเพื่อนๆ
ฟังเสียงแต่หน่อย
ฟังเสียงแต่นะ
มาขายติม
ขายติม
<laughs> ขายติม
ขายติมคือไม่เดิมยันแต่
ต้องเป็นแต่ลมทรงประมาณนี้เสียงธงชาติ
คือเขาทำอย่างนั้นจริงๆ
จริงๆ
อ๋อเหรอ
ใช่ภายในมาเนี่ยของเดิมก็เป็นภายในเดิมๆก็ไม่เข้ากับข้างหน้าไงผมก็เลยดีไซน์เองก็
ใช่ ไหนๆข้างหน้าขนาดนี้แล้วทุกอย่างก็ต้องจัดเต็มขวดกินมีตัวการ์ตูนอยู่ข้างใน
ก็ มีตัวตูนแล้วมีรถเคนแมรี่อะไรเขาเหยียบอยู่
อ๋อมีรถด้วยอ๋อ เพิ่งเห็นวันนี้เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นมาเนี่ยโหเรายังไม่ได้ไปโซนนู้นแล้วมีแบบอเมริกัน hot rod
ข้างบนยังไม่ได้ขึ้นไปดู supra
ใช่
แต่ด้วยการที่เราทำคลิปนึงมันก็มีเวลาจำกัด
ถูกต้องเยอะไปก็เบื่อ
เดี๋ยวมันจะดูหนังก็เอาเป็นว่าอยากให้มาเปิดอะไรของพี่เฮง
หลับ
เปิดคันไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะครับเพื่อนๆแล้ววันนี้เนี่ยต้องขอบคุณพี่เฮงมากๆนะที่ให้เกียรติมากับพวกเรามาวันนี้ครับพี่เฮงขอบคุณมากครับ
ได้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณมากครับ โย่เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ EP วันนี้นะบอกเลยว่านี่มันคือสวรรค์ของคนที่แบบชื่นชอบความเป็น JDM ชื่นชอบ GTR เราหลงอยู่ในยุค 80 90 นี่มันคือการาจในฝันของผู้ชายหลายๆคนทั้งประเทศเราก็จะจัดให้ได้ประมาณนี้ถ้าอยากดูมากกว่านี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับและแน่นอนนะครับวันนี้เพื่อนๆต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับอย่างมิชลินและก็อย่าลืมกิจกรรมของเรานะเพื่อนๆแค่ไปลงทะเบียนแค่นี้ก็จะลุ้นรับรางวัลมากมายนะครับต้องขอบคุณพี่ heng garage ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากติดตามก็ติดตามไปที่ IG นี้นะครับและแน่นอนที่สุดครับต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามดูคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ